พูดอีสานดิภาษาอีสานสำเนียงอีสาน
อันหมูแดดเดียว อันสุกคน มื้อนี้นะครับผมมาขายหมู
เออ เออ
ขายหมูแดดเดียว
หมูหมูหมู
อันอุ้ยสั่งเพิ่มอีกสองแพ็ค
โอ้
อันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย อัน
อันหมูแดดเดียวนะครับเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทได้บ่
ไม่ไม่
เหมือนละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเก้า
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ
เออ เออเออ
เอ่อคันผู้ใดอยากได้
เออ
ให้ทักแชทเพจมาเลย
เออ ดีกว่าไอ้ปาล์มเยอะเลย
แม่สั่งเมื่อวานแล้วค่ะสองแพ็คขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับผม เหมือนแม่แม่แบบฟังแบบพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบไม่ต้องเห็นหน้าคนแต่แบบ ฟังแบบเราแบบพูดไปเรื่อยอ่ะ
Good morning นะครับ
เออ
เช้านี้อยู่กับพวกเราเช่นเคยศูนย์มหาเศรษฐี
อืม
วันนี้เรามาทอดหมูกัน อืม
เจ็ด
มาแล้วข้าวหมดแล้วทุกคนข้าวหมดแล้ว
มามามา ข้าวหมดแล้ว
อ่ะ
สิบสามแพ็คแล้ว
โอ้โห
โอ้
ย
ยเอาครับเอ้ยเมื่อวานได้ได้
โอ้ อันนี้
รวมกับพี่ชานมนะ
อ่าโอเค
นี่ เมื่อวานได้เท่าไหร่นะเมื่อวาน
เมื่อวานได้เจ็ดสิบ
โอ้ยรัดรัดรัดวันนี้ขออีกได้ไหมครับ
เออเนาะ
อืม
น้องพูดเพราะน่ารักค่ะนี่ พูดอีสานบ่อยๆได้ครับเดี๋ยวซื้อเบ้าอีสานบ่อยๆให้ฟัง มันก็มันมันก็ได้อยู่
เออ
เออแต่มันอาจสิแบบ
มันก็ได้อยู่
ว่าไว้จังไหนวะอาจสิแบบบอกแข็งแรงส่ำใดเออ
อัน เออ
มันได้อยู่
ตลกอ่ะ
<laughs> ยังบ่ได้ไปหาผู้สาวบ่จ้า
เออ
อ่าไปมื้ออื่นอืมเห็นไหมกูพูดได้อยู่
มืออื่นมืออื่นเออ นี่ มืออื่น
ไปมื้ออื่นครับสั่งหมูสามแพ็คค่ะเฮ้ย
โอ้ย
พี่พี่แคน
อ่า
ใช่ไหมนุ่นพี่อะไรนะอ่านให้หน่อยที่เด้งมาเมื่อกี้ ดูไม่ทัน
เล่าเล่าก่อนลงกระทะเล่าก่อน
อ่ะก่อนลงกระทะเดี๋ยวเล่าก่อน เล่าก่อนเล่าก่อนไม่ต้อง
ไหนไม่เห็น
อืม แป๊บหนึ่งนะ
อุ๊ยพี่ลูกค้าเก่า เคยสั่งแล้วด้วย
จริงเหรอ
โอ้
ใช่
พี่อะไรนะ
ขอบคุณครับ
พี่แคนเหรอ
พี่บัวจันทร์
พี่บัวจันทร์ อืม พี่วรารัตน์ก็มาแล้วนะครับพี่บัวจันทร์ก็มาแล้ว พี่ติ๊กก็มาแล้วนะครับ ม่อนจิตมาอีกรอบหนึ่งนะครับพี่อัมพรก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้พี่นกนกก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับข้อบคุณมากครับหุย
โอ้น่ารัก โอ ย ครับ
พี่นภัสสรบุ้งทองเอาห้าแพ็คค่ะโอ้โห
เอ้ย
ย โอ
น่ารักทุกคน้น่ารักมาก
อามาเดี๋ยวจะเล่าแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มเล่าแล้วทุกคน
อ่ะมามา
อันนี้มันมีที่มาที่ไปนะอันนี้ขอพูดก่อนนะว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับคือ อู้
เออกูรอฟังเนี่ย
ตื่นเต้นว่ะ
เออเอา
อู้ ตื่นเต้นอ่ะ
เออเอาเอาเริ่ม
กลัวแบบกลัวแม่แม่ เอฟ ซี ว่าดิ ว่าเราพูดไปแล้วมันแบบอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเกี่ยวกับ
แล้วแต่วินะจารณ
อ่ะแล้วแต่วิจารณญาณในการรับชม
ญาณ
อ่า
สั่งสามแพ็คค่ะทักแชทไปแล้วโอ
โอ้้
ย
ยขอบคุณครับ
พี่อะไรพี่อะไรพี่พร พรเพลวเหรอ
ใช่ใช่
พี่พรเพลวอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มเล่าแล้ว
อ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวกระทะก็รอนานแล้วเนี่ย
นี่อ่ะ ทอดแล้วก็ได้
เออ
อ่ะทุกคนผมมีเรื่องจะเล่านะอันนี้คือเป็นเรื่องจริงเลยนะถ้าทุกคนไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันคือเรื่องจริงคือ หวา
โอ้โหไม่ไม่ได้ลงกระทะสักที
คือ
อ่ะ
อ่ะพูดตรงๆเลยอันนี้ก็คือเรื่องจริงเลยสั้นๆจริงๆเลยคือจะเล่าให้ฟังตั้งนานแล้วผมอยากจะบอกว่าหมูแดดเดียวอ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อ่ะ อ่ะ
<laughs> ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ช่างนะทุกคนมันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบ
โอ้ กูทอดเลยดีกว่ามึงไม่ฟัง
ด่า
อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทจริงๆคือ
แล้ว
ด่า
ขายมาตั้งแต่ปีที่แล้วมันมีเงื่อนงำมาตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเราขายราคานี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอ่ะเชื่อไหมว่าขายมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
เอ อ เออ เชื่อเชื่อ
เออทำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
เชื่อ โอ้กูลงหมูเลยเดี๋ยวกูลงหมูก่อน
เออ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเองถ้าสนใจอ่ะต้องทักแชทเลยอู้น่ากินมาก นี่โอ้โหย
อืม กูไม่ได้
โอ้ my god อูกระทะไฟแรงมาก โอ้โหย
ขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมหงุดหงิดหน่อย
<laughs>
เมื่อกี้ผมหงุดหงิดทุกคน ผมรอฟังนานมากผมก็เชื่อมันซะด้วยเมื่อกี้
นั่นแหละไม่คือคือมันทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วไงอันนี้คือเรื่องจริงเลยแล้วแบบกว่าจะทำกว่าจะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
เออ เออ ใช่
เราขายราคานี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ใช่ โอ้โห เออ
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ทุกคนครับ
อืม
กดไออีโมจิหมัดด่วนครับ
<laughs> คนกดหัวเราะมาเต็มเลยวะ
โอ้ผมก็รอทุกคนเลย
ไม่แต่อันนี้คือจริงนะร้อยสี่สิบเก้าบาทจริงๆคือไม่ได้โกหกเลยแม่แม่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่
เออ ใช่ เออ แล้วแต่แล้ว
อ่าถ้าถ้าใครที่เชื่อนะลองทักไปซื้อดู
เรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณเออเด้
วิจารณญาณในการซื้อ
อในการซื้อแล้ว
เออเพราะว่าเราขายราคานี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราขายแค่นี้แหละอ่าถ้าใครถ้าใครไม่เชื่อว่าขายหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทักไปซื้อได้
เออ
อันนี้คือเรื่องจริง คือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงนะทุกคนอ่ะลองไม่ไม่เชื่อทุกคนที่ดูสามร้อยคนอ่ะทักไปซื้อได้เลย จะได้รู้เลยว่าผมพูดจริงหรือไม่จริงผมไม่โกหกอยู่แล้วผมขายแค่นี้แหละร้อยสี่สิบเก้าอ่ะ ไม่โกหกกันเราทำมาหากินสุจริตเราขายราคานี้ก็คือราคานี้
พัฒนานาทิต
เออ
อืมพัฒนานาทิต พี่นภัสสอนห้าแพ็ค
วันนี้น้ำมันร้อนนะครับน้องแทนเออ
เออเมื่อวานเปลี่ยนเตาครับเตาใหม่เตา
จริงเหรอ
คุณประกรณ์อ่านหน่อย
จากเตาเล็ก
อะไร
คุณนภัสสอนห้าแพ็ค
โอ้โห
โอ้โห โดน
ยังมาอีกแล้ว โอ้ยร้อยแปดสิบสองยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่
กลิ่นอะไรวะหอมจัง
กินหมูดิ
หนูไม่เคยกิน
นี่โอ้โห น่ากินมากทุกคนเมื่อกี้มันร้อนนะครับมันร้อน
เครื่องห้อนเครื่องห้อน
เครื่องโทรศัพท์มันร้อน ก็เลยต้องหยุดพักไปก่อนนะครับ
วันนี้จะ ไปโรบินสันกับแม่นะ
นุ่นเหรอ
อืม
ตอนเย็นได้ไหม
ฟอร์ดจะไปด้วยเหรอ
เออไปหาดูของดูอะไร
โอเคโอเคนุ่นจะไป
ถ้าไปตอนเย็นนะ
นุ่นจะไปวสันได้ เพราะว่าที่ทวีกิจมันไม่มีอันที่นุ่นจะซื้อ
โอเค ทิดฟอร์ดคิงตลอดวะสัน
ทิดฟอร์ดตัวครับมึงหนึ่ง ตัวไหนตัวหอดผมครับ
บ่ได้ตัวพูดจริงเรื่องจริง
เออเรื่องนี้แหละเดี๋ยวมึงพูดมาสักกุดรอแบบใจจดใจจ่ออะไรแบบนี้
เอา จำได้ไหมตอนที่มีคนสั่งหมูร้อยแพ็คอะ
เออ
อืม
แล้วทุกคนเครียดอะ
ใช่
ใช่สั่งร้อยแพ็คไม่ได้ดีใจนะสั่งร้อยแพ็คแล้วเครียด
เครียด แล้วแล้วทัก
ตอนนั้นเราตอนนั้นเราประสบการณ์น้อยแต่เขาให้โอกาสเราไง
ใช่ประสบ ประสบการณ์น้อยแล้วแบบมีคนสั่งหมูหนึ่งร้อยแพ็คตอนนั้น แล้วทีนี้ ข้าก็ทักแชทไปในกลุ่มใช่ปะทักแชทไปในกลุ่มเสร็จปุ๊บแล้วหายไปทั้งวันอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
<laughs>
แล้วแบบคนก็รอฟอร์ดมีอะไร
คือคือมีคนสั่งหมูหนึ่งร้อยแพ็คใช่ไหมทุกคนแล้วตอนนั้นอ่ะมันแบบ มันมีประสบการณ์ที่แบบทำให้ เรียกว่าอะไรนะ เออผมอ่ะ สั่งส่งหมูช้าอะไรแต่ก่อนอย่างเงี้ยผมแบบกว่าจะแพ็คเสร็จอะไรเสร็จอะไรเงี้ยเนาะ อะไร
เดี๋ยวนะนุ่นจำคนนี้ได้ พี่บัวจันทร์คนเนี้ยคือคนที่เอาฟอร์ดไปลงเพจในในคลิปใน TikTok เยอะๆแล้วคนดูเยอะๆ
จริงเหรอ
ใช่นุ่นดูช่องแกอยู่
อุ้ยพี่บัวจันทร์ขอบคุณมากครับ
ใช่ไหม
เออมีเรื่องจะ เออเล่าให้ฟังคือครั้งแรกที่เคยมีคนสั่งหมูหนึ่งร้อยแพ็คทุกคน แล้วทีนี้ ผมก็โกหกเพื่อนว่าแบบ ไม่ได้โกหกหรอก ไม่ได้โกหกเพื่อนหรอกแบบทำให้ตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยทุกคน
นี่
หมู และพิมพ์ไปแค่นี้
อืม
ทุกคนก็ตกใจว่าแบบเฮ้ยหมูมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริง
แล้วเพื่อนก็แบบพากันตกใจ ตอนเย็นขึ้นขายบนเวทีเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่เฉลิม
เอาประมาณเลยเหรอ
จริงเหรอครับอ่ะผมขอร้องเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
เออ
เดี๋ยวผมไปร้องเพลงให้เพลงหนึ่ง
พี่เจอมีคอนเทนต์แนะนำไหมพี่
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปขาย
ไปถ่ายคอนเทนต์
เดี๋ยวผมไปร้องเพลงปานีให้ฟังเพลงหนึ่ง แต่ว่าหาคนดีดกีตาร์ให้ผมนะ
เออ อืม
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวซ้อมก่อน <coughs> ซ้อมก่อน
เดี๋ยวผมจะร้องเพลงปลา
ปานีปานี
ปลาซิวอ้าว
อ้าว thank you thank you
ร้องเพลงปลานิล
ร้านอะไรอ่ะ น่า น่ากินจัง
นี่ทุกคนนี่นี่ได้ผักจากจากเพื่อนบ้านที่น่ารักของเราครับ
โอ้ ย ใช่
นี่นะ
เดี๋ยวให้พี่เฉลิมบอกเลยเดี๋ยวแทนไปถ่ายคอนเทนต์ให้หน่อยนะเออ
เออ เออได้ได้ได้ไหมได้ไหม
เดี๋ยวซ้อมก่อนพี่เฉลิมเผื่อเผื่อพี่เฉลิมไม่กล้าให้ขึ้นร้อง
เออ
เอาไปทิ้งเหรอ
<coughs>
เอาไปทิ้ง
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้าเออ
อ่ะทุกคนปรบมือ ลงน้องน้องลง
เอาเหรอ
ลงน้องลงลง
ลงเลยเหรอ ต้องลงเลย นี่ทุกคนพอทอดออกมาเสร็จปุ๊บแบบนี้เลยนะ
นี
น่ากินมาก
่ชำ
น่ากินมากเลยดูสิ นี่ โอ้โห
ไอ้แทนให้ไปเลยหนึ่งไลค์
วันนี้จัดจ้านสวยงาม โอ้จัดจาน อะไรนะ
ให้ไปเลยหนึ่งไลค์
ให้ไปเลยหนึ่งไลค์เอาไปเลยแทนหนึ่งไลค์
เออ โอเค
นี่เลยนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ทักแชทเพจนี้ได้เลยนะครับ
มามาทุกคนยาวๆ
เอ
ยาวๆ
อยาวๆยาวๆทิศศึกใหม่ออกมาขายของเลยนะ มีคนแซว ตลกมากเลย
เออ ขยันครับขยัน
ขยัน วันนี้ส่งสั่งวันนี้ส่งวันไหนคะ ถ้านัดรับอ่ะจะส่งวันนี้เลยครับในบุรีรัมย์นะครับ
อ่าท่านนะครับ
ถ้าใครอยากนัดรับก็มารับที่บุรีรัมย์ได้เลยนะ ขี่รถมาแป๊บเดียว
ต่อรอบเราจะแพ็คได้ประมาณร้อยแพ็คนะครับผม
เออใช่ต่อรอบต่อรอบหนึ่งอ่ะ
อ่าใช่
ผมจะเอ่อได้แค่ร้อยแพ็คครับ
เพราะว่าถ้าทำเยอะกว่านี้
สั่งทางไหนคะสั่งทางแอป
อ่าทาง
แอปนี้ได้เลยครับ สั่งทางเพจนี้ได้เลยครับ ผักมาเป็นสวน เออ ใช่ครับ เมื่อวานเขาเกือบให้ให้มาทั้งสวนเลย นี่เลย สวยมากน้องแทนเอ้ยแทนมันเป็นผู้ชาย <laughs> สนับสนุนคนบ้านเดียวกันขอบคุณมากครับพี่นาตยาคำมา เออ น่ารักมาก อ่าใครยังไม่กดสั่งกดสั่งเลยนะครับ กดสั่งเลย
มามามา
เดี๋ยววันนี้ผมจะออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวพ่อหมานจะพาไปทำธุระ
อืม
เดี๋ยวจะต้องออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งคือดอลเตอร์ไอบีไอบีบีมาแพ็คหมูเลย
กริดดอแปลว่าอะไรวะ
คิดถึง
อ๋อเย่กริดดอ
ไอบีมาแพ็คหมูเลยจ่ายค่าแรงไปเกินครึ่งหนึ่งแล้ว มาเลย ของแม่ได้วันไหน แม่แป้งเหรอครับ ของแม่แป้งส่งวันนี้ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ อีกสองวันก็ส่ง คือถ้ามันมาถ้าสมมติสั่งวันนี้ใช่ไหมครับ หมูก็จะมาเย็นนี้
ใช่
ถ้าสมมุติว่าสั่งวันนี้หมูก็จะมาเย็นนี้ เสร็จปุ๊บเราก็จะแพ็คเย็นนี้แล้วเราอัดตู้เย็นไว้
อ่า ใช
ถ้ามัน่มีความเย็นแล้วเราก็ส่งตอนเช้าเอ้ย
อ่า
ส่ง ส่งตอนเย็น
เออตอนเย็น
อืม ส่งตอนเย็นเลยครับ กี่โมง วันนี้หมูมากี่โมง อุ้ยแล้ววันนี้วันนี้หมูมาเยอะมากเลยนะ
ถามแม่แม่ไม่บอก ใช่
วันเนี้ยวันเนี้ย
ประมาณเอาประมาณทุ่มหนึ่งอะ
อาทุ่มหนึ่งบี
เอ้ยเราไปถ้าเราไปไปลองปานี้มันเสร็จกี่โมง
ชานมเหรอ
เออ
เราไปนั่งชานมสักประมาณชั่วโมงหนึ่งไป
อ่า
เออ นุ่นเต็มตัวนะ
ได้จ้า
โอเค แหลมด้วย
ยัง
เออเอ้ยพี่เขตดีดกีตาร์ได้นี่
เออ
ให้พี่เขตดีดให้เลย ขอเพลงเดียวพอ
เย้
เนี่ยเพลงทำมาหากินเรา
เออ
ไหนๆก็รันวงการแล้ว
จริงก็ไปตั้งกล้องไลฟ์นะแบบเดี๋ยวเออเออขายด้วย
เออเนาะ TikTok หนึ่งแล้วก็
เออ เออ feel แบบ
เฟซหนึ่งเลย
feel แบบอาณาจักรเออ อาณาจักรขายวัวแบบเปิดใหญ่ๆเลย
<laughs>
อาจจะใครอยากใครอยากให้ไลฟ์สดตอนฟอร์ดไปนู่นนะ
อ่ะตอนตอนตอนไปอ่ะทุกคนถ้าอยากดูอ่ะถ้าอยากดูตอนตอนเย็นตอนเย็นเดี๋ยวผมจะไปร้านชานมไข่มุกอ่ะ
ตอนเย็นตอนเย็นเออ เออ
ถ้าอยากถ้าอยากให้ผมร้องเพลงแล้วไลฟ์สดให้ดูอ่ะ
นี่
กดหนึ่งสั่งหมู
เออเออ
เออ สั่งหมูมา
ขอ เจ้ยเย็น
เอาทุกคนอันนี้พูดจริงๆนะว่าหมูอ่ะ ก็อร่อยอยู่แล้ว แล้วร้านชานมไข่มุกอ่ะเป็นร้านดังอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเด็กเยอะ
เออ
หมายถึงว่าเด็กไปกินเยอะ คนไปกินเยอะ ร้านผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไปกินเยอะมาก
อ่าอ่า
ลองคิดดูถ้าสมมติ
ยี่สิบเจ็ดแพ็คละ
หุ
โอ้
ย
ขอห้าสิบขอห้าสิบ
อ่ะขอห้าสิบไปขอห้าสิบ
ย ห้าสิบเจอกันบนเวทีครับ
ไปด้วยเดี๋ยวไปห้าโมงโอเค
เออ
แล้วคิดดูถ้าไปชานมไข่มุกแต่มึงต้องไปยืนเวทีอะคุณนะ ไปไปยืนแบบ
ไอ้กูยัง
ไป อ๋อมึงก็ต้องถ่ายวิดีโอเนาะแล้วพี่เขตล่ะ
เออ อ่ะ
พี่เขตล่ะ
พี่เขตอะชวนอะชวน
เออชวนก่อนให้ดีดให้สักหนึ่งเพลงไป
อืม อืม
เอาสำรองอีกเพลงหนึ่งไหม
เพลงอะไรอะ
จีบอ
มาจีบา
อยากสั่งหมูเนาะให้ฟอร์ดมาส่งเอง กลัวพี่แพรรี่ว่าหยอกหยอกเออ
เออ
พี่แพรรี่บีนเลย ถ้าออเดอร์ครบฟอร์ดจะพาเพื่อนไปทะเลเหรอครับ หรือจะไปกับพี่แพรรี่ คือไปกับพี่แพรรี่อีกส่วนหนึ่งครับ แต่ไปกับเพื่อนอีกส่วนหนึ่ง เพราะว่าก็ฟอร์ดก็จะทำตามพี่แพรรี่แหละ เพราะว่าเวลาเราขายของได้ออเดอร์ตามจำนวนเป้าหมายใช่ไหมครับ เราก็จะพาทีมงานไปเที่ยว แต่พี่แพรรี่อ่ะถ้าไปอ่ะจะไปกันแค่สองคน อืม พี่แพรรี่จะไปกันแค่สองคนไม่มีใครไปด้วย ใช่ เพราะว่ามันจะเป็นกขคเนาะ
อืม
ถ้าไปกับเพื่อนก็ไปกับเพื่อนครับ ถ้าไปกับพี่แพรรี่ก็ไปกับพี่แพรรี่แค่สองคนแค่นั้น
เออ เออ
เออ ถ้าไปกับเพื่อนก็ ก็มีลิงด้วยอะไรด้วยมันเยอะนิดหนึ่ง อ่ะหมูตอนนี้ก็ อู้น่ากินเนาะ
ได้ฉ่
ดูดิ น่ากินมาก
ำอืม
อยากให้พ่อค้าร้องเพลงปราณีให้ฟังค่ะสั่งก่อน
เออ
เออเอาดิสั่งก่อนเอา
อ้าว
สั่งก่อนเดี๋ยวร้องตอนเช้าด้วยเดี๋ยวร้องตอนเย็นด้วยเลยเอาดิมา